สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาสู่เหตุการณ์ Brightest Day กันบ้างดีกว่าครับผม แต่เหตุการณ์นี้นะครับจะเป็นฝั่งของพวก Lantern มั้งครับผม ในขณะที่ Deadman นั้นทำภารกิจต่างๆไปทั่วเนี่ย พวก Lantern นั้นไปทำอะไรกันอยู่ครับผม เราจะมาฟังกันวันนี้เลยครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เรามาฟังกิจกรรมกันก่อนดีกว่า กิจกรรมในรอบนี้นะครับ ผมนำหนังสือเดดพูลปะทะธานอสเล่มหนึ่งมาแจกครับ โดยจะแจกให้ผู้คนที่มากดแชร์คลิปนะครับ กติกานั้นเหมือนคลิปก่อนๆเลยครับ ครั้งก่อนๆเหมือนกันเป๊ะเลยครับผม เพียงท่านผู้ชมนั้นแชร์คลิปของเราคลิปใดก็ได้ใน Facebook นะครับ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับผม ประกาศของรางวัลในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะมาฟังเรื่องราว Brightest Day ของ Green Lantern กันครับ ซึ่งการที่จะดูเรื่องราวให้ต่อเนื่องเนี่ยแนะนำนะครับกลับไปดู Blackest Night ก่อนครับผมมันจะต่อเนื่องกันเลย ซึ่งแบบมันเป็นเค้าโครงเดียวกันไม่เหมือนกับ Brightest Day ที่มันแบบฉีกไปเรื่องนึงเลยครับผมอันนี้จะเป็นแบบเหมือนต่อเนื่องกันนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของ Green Lantern ต่อกัน ซึ่งถ้าดู Blackest Night มาเนี่ยจะเข้าใจมากๆครับไม่ต้องไปดู Brightest Day ก็ได้ดูแค่อันนี้ก็ได้ครับและตอนนี้ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทุกคนควรจะรู้ก่อนนะครับว่า Green Lantern ทุก Lantern ทุกสีเนี่ยมันมีคำทำนายของมันอยู่ครับทุกๆอย่างนั้นกำเนิดมาเพื่อให้เกิดเหตุการณ์ Blackest Night นั่นเอง ในตอนนี้เหตุการณ์นั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วครับผมณดวงดาวไรอาจที่ตอนนี้เหลือแต่ซากแล้วครับผมมีแต่ซากความตายอยู่ที่นั่นได้มีใครบางคนโผล่ขึ้นมา พวก Guardian แห่งจักรวาลนั้นหวาดกลัวถึงเหตุการณ์ Blackest Night และตอนนี้เหตุการณ์นั้นได้จบลงไปแล้วคำทำนายนั้นได้บรรลุผลของมันแล้ว ในตอนนี้อนาคตมันว่างเปล่ามันยังไม่ถูกเขียนขึ้น วันใหม่ได้มาถึงแล้ว และวันนี้จะเป็นวันที่สว่างที่สุด มันจะเป็นวันของข้า ข้าน่ะเขียนมันไว้ในคำสาบานเมื่อนานมาแล้ว นานซะจนก่อนที่จะเกิด Green Lantern ก่อนที่จะมีแมนฮันเตอร์ซะอีก ข้าจะปกป้องจักรวาล และข้าจะทำมันอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เจ้าของเสียงเสียงนั้นก็ได้เปิดประตูมาสู่ที่บางอย่าง ในที่แห่งนี้นั้นมีสัญลักษณ์ของ Lantern ครบทุกสี และในตอนนี้เองพาราแลกที่หายตัวไปจากเหตุการณ์ Blackest Night ก็ถูกจองจำไว้ณที่แห่งนี้ ในตอนนี้แม้แต่ฮาวจอร์แดนก็ไม่สามารถมาขัดขวางข้าได้ จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่โลกครับผม ในตอนนี้ฮาวจอร์แดนกับแคโรลแฟริสนั้นได้มาฉลองกัน2คนครับ พวกเขาเพิ่งจะกอบกู้จักรวาลไว้ได้เอง และตอนนี้พวกเขาก็มากินฉลองกันครับผม แต่ดูว่านักบิน2คนนี้จะฉลองกันได้ไม่สุดครับ วิธีฉลองของนักบินนั้นคืออะไรกันแน่ พวกเขานั้นออกจากร้านแล้วไปขับเครื่องบินเจ็ตด้วยกันครับ แหมเป็นวิธีฉลองของนักบินจริงๆ แต่ในขณะที่ขับเล่นกันอยู่นั้นก็ได้มีบางอย่างพุ่งเข้ามาในเรดาร์ของพวกเขา มีบางอย่างกำลังพุ่งตรงมาหาพวกเขา ในไม่กี่อึดใจต่อมานั้น มีแสงสีเหลืองพุ่งเข้ามาทำลายเครื่องบินของพวกเขาทั้งสองลำ แสงสีเหลืองนั้นจะเป็นใครไม่ได้ครับผมซินเนสโตนั่นเอง ในตอนนี้เองฮาวจอร์แดนกับแคโรนั้นก็สวมแหวนเตรียมจะสู้เลยครับซินเนสโตแกเพิ่งทำสัญญาสงบศึกไปเมื่อ 24 ชั่วโมงก่อน นี่ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงแกก็แหกสัญญาแล้วเหรอวะ ไม่ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้หรอก ไอการทำลายเครื่องบินนั่นน่ะ ก็แค่วิธีทักทายของฉันเท่านั้นเองแหละ ฉันมาที่นี่เพื่อมีเรื่องสำคัญจะมาบอก ฉันน่ะเจอ entity แล้ว ฉันเจอตะเกียงสีขาวแล้ว และตะเกียงสีขาวนั้นต้องการนายฮาวจอร์แดน จากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็ตัดมาที่เหล่า Lantern สีอื่นๆครับผม ในตอนนี้นั้นลาฟริสยังอยู่บนโลกและต้องการหาสิ่งเพิ่มเติมให้กับชีวิตของเขา ส่วนทางด้านของเซนวอลเกอร์นะครับก็ยังอยู่บนโลกครับผมคอยช่วยเก็บกวาดซากต่างๆจากเหตุการณ์ Blackest Night ส่วนทางด้านของแอทอกซิตัสนั้นกลับที่ดาวของเขาครับแต่กายการ์เนอร์กับแกนเต้นนั้นก็ได้ไปเกลี้ยกล่อมเขาครับผมว่าเขาน่ะต้องกลับมาที่โลกเพื่อตามหา Entity ของเขาหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของฮาวจอร์แดนแคโรลและก็ซินเนสโตนะครับในตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงที่ตั้งของตะเกียงไวท์แลนเทิร์นแล้วพวกเขานั้นพยายามยกตะเกียงกันอยู่พักใหญ่เลยครับแต่ไม่มีใครนั้นยกขึ้นได้เลยซึ่งแคโรนั้นก็ได้เปรียบเทียบตะเกียงเหมือนดาบในหินของคิงอาร์เธอร์ครับถ้าตะเกียงนั้นเปรียบเหมือนดาบใครกันแน่ล่ะจะเป็นคิงอาร์เธอร์ซึ่งฮาวจอร์แดนนั้นก็บอกครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่คิงก็ได้นะแต่เป็น queen ยังไงล่ะอ้าวแคโรเธอลองดูหน่อยสิแต่แคโรนั้นก็ยกไม่ขึ้นครับผมหลังจากนั้นนะครับพวกเขา3คนก็รวมพลังกันยกพร้อมกันเนี่ยครับแต่ตอนที่เขานั้นรวมพลังยกครับผมก็ได้มีบางอย่างเกิดขึ้นครับไวท์แลนเทอร์นั้นได้โชว์อะไรบางอย่างให้พวกเขาดูช่วยฉันให้มีชีวิตด้วยตามหาพวกมันตามหาพวกมันตามหาใครกันล่ะอควาแมนงั้นเหรอจากนั้นนะครับไวท์แลนเทอร์นั้นก็ได้โชว์นิมิตให้พวกเขาดูตามหาเดอะเพรเดเตอร์ตามหาโอฟิเดียนตามหาอดาราตามหาโพซิไลท์ตามหาเดอะบูชเชอร์ตามหาไอออนซึ่งในตอนนี้นะ Sector 1760 ที่ตั้งของไอออนนั่นเองตอนนี้ใครบางคนนั้นได้ถึงตัวไอออนแล้วครับผมไอออนนั้นถูกใช้เป็นพลังงานเพื่อเก็บให้พระอาทิตย์นั้นยังคงอยู่ได้แต่ในตอนนี้ไอออนนั้นได้ถูกดึงออกมาแล้วครับผมดวงดาวดวงนั้นกำลังจะตายลงและชายในชุดผ้าคลุมนั้นก็ได้ตัวไอออนไปอีกตัวแล้วครับจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่มหานครนิวยอร์กนั่นเองครับในตอนนี้แอทอกซิตัสนั้นได้มาถึงโลกมนุษย์แล้วแอทอกซิตัสนั้นได้บุกเข้าไปทำลายขบวนรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กครับผมแอทอกซิตัสนั้นฆ่าทุกคนบนขบวนนั้นจากนั้นเขาก็ใช้ร่างของพวกเขานั้นมาไล่เวทมนต์เลือดครับเวทมนต์เลือดนั้นจะบอกตำแหน่งของ Entity ทั้งหมดในตอนนี้พาราแลกกับไอออนนั้นไม่ได้อยู่ที่โลกมนุษย์แล้วในขณะเดียวกันนั่นเองตะเกียงสีขาวนั้นก็ได้พาฮาวจอร์แดนแคโรแล้วก็ซินเนสโตนั้นมายังนิวยอร์กครับผมแอทอกซิตัสจะช่วยพวกเจ้าหลังจากนั้นฮาวจอร์แดนก็ได้ออกตามหาแอทอกซิตัสครับผมและเขาก็ไปเจอแอทอกซิตัสอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินซึ่งในตอนนี้แอทอกซิตัสนั้นกำลังใช้ศพของผู้เสียชีวิตมาสร้างเวทมนต์แห่งเลือดอยู่ซึ่งฮาวจอร์แดนก็ต้องตกใจครับผมแกจะฆ่าคนมั่วๆแล้วเอาพวกเขามาทำพิธีไม่ได้นะซึ่งในตอนที่กำลังเถียงกันอยู่นั้นแคโรก็ได้บอกครับผมฮาวฉันรู้สึกถึงความรักในหัวใจของแอทอกซิตัสได้แอทอกซิตัสฟังดังนั้นก็ขึ้นครับผมข้าน่ะไม่มีความรักหรอกเว้ยข้ามีแต่ความโกรธจากนั้นกลุ่มของฮาวจอร์แดนก็ได้เข้าจู่โจมแอทอกซิตัสครับผมทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างรุนแรงแอทอกซิตัสนั้นใช้แหวนของเขาสร้างสิ่งก่อสร้างรูปเมล่าขึ้นมาซึ่งฮาวจอร์แดนก็แซวครับผมนี่แกยังแอบชอบเมล่าอยู่อีกงั้นหรือจากนั้นทั้งสองคนก็ต่อสู้กันต่อครับผมดูเหมือนว่าแอทอกซิตัสที่มีแต่ความโกรธนั้นใจจริงแล้วเขาจะแอบชอบเมล่าอยู่ครับผมแต่ในตอนนั้นเองครับก็ได้มีพลังบางอย่างเข้ามาแทรกกลางทั้งสองคนเอาไว้จากนั้นก็มีโซ่เข้ามารัดคอของฮาวจอร์แดนโซ่นั้นจะเป็นโซ่ของใครไม่ได้นักล่าแห่งจักรวาลโลโบนั่นเองครับผมแกคือแอทอกซิตัสสินะแอทอกซิตัสก็ได้ตอบกลับครับผมแล้วมึงเป็นใครกันแน่โลโบก็ตอบกลับแบบกวนตีนครับผมมีใครบางคนนะต้องการแก แกจะไปกับฉันดีๆหรือว่าแกจะตายกันแน่ล่ะ ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็เข้าต่อสู้กันครับผม ในตอนนี้แอทอกซิตัสกำลังเสียเปรียบแล้วครับผมโลโบนั้นแข็งแกร่งมากๆเลย ซึ่งในขณะนั้นเองตะเกียงสีขาวก็บอกฮาวจอแดนครับไปช่วยแอทอกซิตัสซะนั่นคือภารกิจของเจ้า ซึ่งในตอนนี้เองฮาวจอแดนนั้นก็ได้ลงไปขี่มอไซค์ของโลโบแล้วก็พุ่งเข้าชนโลโบทันที และจากนั้นนะครับก็ได้เลิกหมาหมู่เลยครับผมซินเนสโตแคโลฮาวจอแดนแอทอกซิตัสได้ช่วยกันลุมโลโบครับแต่ทว่าโลโบนั้นแข็งแกร่งมากๆเลย 4 คนลุมยังเอามันไม่ลงเลยครับซึ่งสู้กันไปสู้กันมาใช้เวลานานอยู่ครับผมซินเนสโตโจมตีใส่แคโรนั้นแช่แข็งโลโบไว้ในคริสตัลก็ทำอะไรโลโบไม่ได้เลย แต่สุดท้ายนะครับโลโบก็พลาดท่าถูกฮาวจอแดนจับล็อกเอาไว้ได้ ด้วยความแมนของฮาวจอแดนครับที่เพิ่งหมาหมู่เข้ามาเนี่ยก็บอกครับผม ถ้าแกโจมตีแลนเทิร์นคนหนึ่งเนี่ยทุกสีจะลุมแกนะเว้ยเอาไงกันแน่จะสู้ต่อหรือว่าจะยอมแพ้ล่ะโลโบก็บอกเออโอเคยอมก็ได้วะจากนั้นโลโบก็จากไปง่ายๆเลยครับผมซึ่งฮาวจอแดนนั้นก็อดสงสัยไม่ได้ครับทำไมโลโบนั้นยอมแพ้ง่ายจังเลยปกติอะโลโบนั้นโหดมากๆแล้วไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆจากนั้นพวกเขาก็คุยกันเรื่อง Entity ครับผมว่าเนี่ย Entity มากมายขนาดนั้นน่ะสร้างความเสียหายได้มากมายแน่นอน ขนาดพาแลกตัวเดียวยังทำลายได้มหาศาลขนาดนั้นเลย แต่นี่มีทุกสีเลยนะ ซึ่งแคโรก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกฮาวบางทีเรายังมีความหวังอยู่นะ บางทีพวก Entity นะอาจจะมีลักษณะนิสัยเหมือนกับพลังของมัน จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดที่โลโบครับผม ผู้ที่จ้างโลโบมาทำภารกิจครั้งนี้นั้น คือแอทอกซิตัสนั่นเองครับแอทอกซิตัสนั้นต้องการให้โลโบนั้นช่วยจัดฉากขึ้นมา เพราะแอทอกซิตัสนั้นอยากเข้าร่วมกลุ่มกับพวกฮาวคือเหมือนแบบเพื่อนไม่รักจะไปขอตรงๆ ก็กลัวโดนเพื่อนปฏิเสธอะไรอย่างนี้ ต้องจ้างมาแบบจัดฉากซะยิ่งใหญ่เลย ซึ่งโลโบก็ได้ถามไถ่ครับ จะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่เนี่ยแอทอกซิตัสก็บอกไปแบบปัดๆไปครับอ๋อฉันมีเหตุผลของฉันน่ะ ซึ่งจริงๆก็รู้แหละว่าอยากรวมกลุ่มกับพวกฮาวจอแดนเพื่อตามหา Entity ต่างๆ แต่แบบไปขอตรงๆ คงอายน่าดูก็เลยแบบต้องจ้างมาขนาดนี้ โลโบก็ไม่ได้สงสัยอะไรครับ เพราะตอนนี้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว ค่าแรงของโลโบในภารกิจนี้ก็คือแหวน Red Lantern หนึ่งวงนั่นเองครับ จากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่โลกครับผม ในทุ่งหญ้าในมอนทานานั้น ได้มีวัวตายนอนอยู่ และในตอนนี้เองก็ได้ปรากฏชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาวัวตัวนั้น จากนั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้นมา ออกไปให้พ้นนะ โอ้ ฉันรู้สึกถึงความโกรธของแกได้เลย Entity จากนั้นนะครับชายคนนั้นก็เปลี่ยนร่างกายเป็นสเปกเตอร์ จิตวิญญาณแห่งความแค้นของจักรวาล DC ฉันรู้สึกถึงความโกรธของแก แต่อีกไม่นานน่ะแกจะได้รู้สึกถึงความโกรธของฉัน ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับสเปกเตอร์นั้นกำลังตามหา Entity ของความโกรธอยู่ครับผมมันจะเป็นตัวอะไรกันแน่นั้น ติดตามได้ใน part ต่อไปนะครับผมเรื่องราวนี้ต้องบอกเลยครับ สนุกมากๆครับ ตามหา Entity ไปเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะครบได้ก็นานอยู่เหมือนกันครับ และเรื่องราวนี้นะครับจะมีประมาณ 3 part ครับผมอาจจะเกินมา 4 ได้ แต่ถ้าไม่เกินก็จะเป็นแบบ part 3ยาวหน่อยครับผมต้องบอกเลยว่าเนี่ยเรื่องราวของพวก Green Lantern นั้นมีเสน่ห์มากๆครับแบบเวลามันมารวมกันหลายๆสีแล้วมาช่วยกันสู้ที่แบบผมชอบมากๆเลยเป็นเรื่องราวที่มีเสน่ห์มากๆครับและเรื่องราวของ Green Lantern นั้นยังมีอีกเยอะมากๆเลยครับผมซึ่งต้องบอกเลยสนุกประมาณเดียวกับ Blackest Night เลยครับต่อสู้กันแบบมันหยดดุเดือดสุดๆครับ แต่เราจะบอกไว้ก่อนนะครับ เมื่อจบอีเวนต์นี้นะครับไออีเวนต์ของ Green Lantern เนี้ยจะพัก Green Lantern ไปสักแป๊บก่อนครับ ไปทำ Flashpoint อะไรก่อนบ้างครับผมเพราะ Flashpoint นั้นถือเป็นอีเวนต์ใหญ่ครับ เราจะทำมาทำให้แบบทุกคนจะได้ดูกันอย่างเข้าใจไงครับ และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้ตัวละครไหนเรื่องราวไหนก็บอกกันมาได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผม แล้วก็ตอนนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราด้วย ขอบคุณทุกคนจริงๆ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ